สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการปิดการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนคืออะไร การแจ้งเตือนคือเวลาเราเอานิ้วรูดจากหน้าจอลงมาจากข้างบนอย่างนี้นี่รูดลงมาปั๊บเราก็จะเห็นการแจ้งเตือนเอ่อการแจ้งเตือนหน้าตาเป็นไง การแจ้งเตือนมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้การแจ้งเตือนแบบนี้เนี่ยบางจริงๆแล้วตอนที่เปิดเครื่องมาใหม่ๆเนี่ยมันมีสองอันนะเออมันปิดไม่ได้อะคือมันไม่ใช่ปิดไม่ได้ มันมันล้างไม่ได้ ปกติมันจะมีคำว่าล้างอยู่ตรงนี้กดล้างแล้วมันก็จะหายไป แต่ว่ามันจะมีการแจ้งเตือนอยู่สองอัน มันไม่ปิด มันมันไม่หาย เออ มันไม่หาย ต้องปิดมันเอง อาจจะปิดยังไงเอ่ย ปิดการแจ้งเตือนตรงเนี้ยปิดยังไง อันนี้เนี่ยนะ เอาหลักการกันละกันนะ ไอ้ไอ้ประเภทแบบ เออมันล้างไม่ได้ ปกติเราเอานิ้วปัดมันก็จะหายไปอ่ะ มันไม่หายอ่ะ เออ นะ จะทำยังไงดีกว่า อ่าเราปิดยังไง อ่า ปิด เอาหลักการก็เวลาเราลูดนิ้วลงมา อ่า ปุ๊บ อย่างนี้ เราก็เอานิ้วเราเนี่ยนะ ปัด ปัดไอ้ตรงข้อความอ่ะ อ่า ปัด ปัดไอ้ตรงข้อความเนี่ย ปัดไปอย่างนี้ นี่ อ่า มันจะเกิดฟันเฟืองขึ้นเนาะ อ่า เราลองปัดดูนึด แล้วก็ปัดไปอย่างนี้ นี่ เห็นไหม อ่า เราก็จะเห็นฟันเฟืองที่อยู่ทางด้านขวามือ เราก็กดที่ฟันเฟืองพี่ จึ๊ก มันก็จะมีการปิดการแจ้งเตือน เห็นไหม มีปิดการแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม อ่า มันมีนะ เราก็จัดการปิดการแจ้งเตือนซะ กดปิดจึ๊ก การแจ้งเตือนเขาก็จะบอกว่า แจ้งเตือนปิดทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย เราปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดเกี่ยวกับการอะไรของมันไม่รู้ไม่รู้ว่าปิดไปเลยแล้วกัน <laughs> โอเค ปิดเสร็จ มันก็จะเป็นสีเทาๆอย่างนี้ แล้วเราก็กดคำว่าใช้ เอาปิดกันสิ แล้วก็กดคำว่าใช้ตรงนี้นี่ อ่า เนี่ยตรงนี้นะ อ่ากดคำว่าใช้ปั๊บ ไอการแจ้งเตือนเมื่อกี้หายไปแล้วเห็นไหม มันก็จะหายไป เออ นะ ก็ประมาณนี้สำหรับการปิดการแจ้งเตือนในแถบไอไอเมนูทางลัดไอตัวตรงนี้นะพี่นะ บางอันมันล้างไม่ออก เราก็มาปิดการแจ้งเตือนมันซะเพราะบางทีพูดตรงอ่ะรำคาญไม่รู้ค้างอะไรของมันก็ไม่รู้อยู่นั่น อันนี้มันมันเป็นคำขอไว้ให้เราเปิดเปิดการเชื่อมต่อแบบด่วน เพราะว่าตอนที่เรา ตอนที่เราเปิดเครื่องมาครั้งแรกอ่ะเราเราเชื่อมต่อโทรศัพท์ OnePlus กับ Moto จี ยี่สิบ เข้าด้วยกัน มันใช้การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi อะไรเงี้ย มันก็จะมีการเชื่อมต่อตรงหน้าอยู่ มันยังไม่ได้ปิด ก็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 นะ <laughs> มันก็ค้างขอ คืออารมณ์ยังค้างอยู่ ขออยู่นั่นแหละอ๋อมันก็น่ารำคาญก็ปิดซะ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการปิดการแจ้งเตือนในแถบเมนูทางลัดในเครื่อง OnePlus ในในการแจ้งเตือนที่คุณล้างไม่ออก มันก็ปิดประมาณนี้แหละพี่ พี่ก็ลองรูดดู มันก็จะมีฟันเฟืองให้เราปิดนะ พี่ก็ลองปิดดูก็แล้วกัน ถ้าไม่ได้ประมาณไหนก็ค่อยคุยกันแล้วกัน คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะค่อยๆทำให้ดู แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ